โอ้ย พี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมา หิมะตก หิมะแรกของปีค่ะ เบิ่ง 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 ตกแบบนี้ข้อยสิไปขายของแนวใดเนี่ย โอ้ย ถ้าตกเบิดมื้อเฮ็ดหยังบ่ได้เด้จ้ะ พ่อบ้านก็สิไปขายของบ่ได้ เบิ่ง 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 พี่น้องจ๋า โอ้ย สะออน สะออนหิมะ แต่เฮ็ดงานบ่ได้ค่ะ คนบ่เคยเห็นหิมะ บ้านข่อยมันบ่ได้ตกดู๋เด้จ้ะหิมะ บ้านที่ข่อยอยู่ แถวข่อยอยู่มันจะบ่ค่อยตกดู๋เด้อจ้ะ โดนๆ จั่งค่อยสิเห็นเทื่อหนึ่ง ถ้าหน้าหนาวมาเนาะจ้ะเนาะ ลงมาคือปุยนุ่นเลยค่ะ ถ้าอยู่ในบ้าน <laughs> บ่กล้าลงไปหนาว โอ้โห เหมือนปุยนุ่นเลย แต่ว่าลงตรงพื้นละลายเบิดเลยค่ะ เห็นบ่ เพราะว่ามันยังตก ความเย็นยังบ่ได้ที่เนาะจ้ะเนาะ ความเย็นก็ยังเย็นบ่เต็มที่ พอสิได้ค้างอยู่เนาะจ้ะเนาะ เขาเพิ่งตกได้บ่โดนนะจ้ะ เฮ็ดข่าวสะออนหิมะ อยากเอาไปฝากแม่อยู่เมืองไทย แม่บอกว่าฮ้อนหลาย แม่บอกว่าฮ้อนหลาย